สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Teemarot นะครับ ตอนนี้กำลังจะมาสร้างซีรีส์ใหม่ของเราเพื่อเป็นการส่งท้ายให้เจอเก้นคล็อปนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้ผมจะมาเล่น liverpoor ชุดเดิมที่มีอยู่ไม่ซื้อใครเพิ่มนะครับ ก็คือจะใช้ชุดนี้จริงๆ แล้วก็ไม่เสริมทีมอะไรแล้วนอกจากมีดาวรุ่งขึ้นมานะครับ และเราจะกวาด สี่ แชมป์ให้ได้นะครับ เพื่ออำลาเจอเก้นคล็อปในซีซั่นนี้นะครับ ขอบคุณเจอเก้นคล็อปมากนะครับที่ทำให้ liverpoor ลืมตาอ้าปากได้นะครับทำให้แฟนบอลหลงไหลใน liverpoor แต่เจอเก้นคล็อปกำลังจะจากเราไป ผมขอทำซีรีส์นี้อย่างตั้งใจเพื่ออำลาเจอเก้นคล็อปนะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าแรกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะไปจัดหาสตาฟโค้ชที่เข้ากับแผนเรา เราจะเล่นเป็น gegenpressing นะครับผมเริ่มจากเริ่มจากกองหลังเลยแล้วกันนะครับ เราจะหา gegenpressing ตอนนี้ gegenpressing ยังไม่มีนะครับ เราก็จะมาเอาคนที่มี skill ห้าดาวก่อนละกัน เอามาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนได้ นี่ก็คือโฉมหน้าสตาฟของเรานะครับ ก็คือได้ประมาณนี้ก่อน เราเอาเป็น standard เอามาเผื่อไว้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาหา gegen ทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนักเตะ liverpoor ที่จะเป็นสิทธิ์คล็อปในรุ่นสุดท้ายนะครับ คนแรกจะเป็นอาเดียน Alisson แคลิเฮอร์ มาเซโรนะครับ ผู้รักษาประตูดาวรุ่ง มาที่แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน ซิมิคาแชมเบอร์ สแกรอน ต่อด้วยเซนเตอร์ โจเอล matip van dijk โกเมส Konate วิลเลียม ควอนซา มาที่แบ็กขวานะครับ อาโน บาร์ลี่ มาที่กลางตัวรับบ้างครับ วาตารุเอนโด สเตฟาน bajectic thiago แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติโจน กาเวนเบิร์ด บ๊อบบี้คาร์ก แม็กคอนเนล โดมินิก โซบอสไลฮาวิ Elliott ปีกซ้ายนะครับ หลุยดีอาร์ปีกขวา โมฮัมเหม็ดซาลา Gordon เบนโด ปีกซ้ายมีหลุยดีอาร์คนเดียวเองเหรอเนี่ย หน้าต่ำมีเดียโกโจตา Cody Gakpo หน้าสูงคือดาวินนูนเยสนะครับ จริงๆผมอยากเอา carvalho กลับมาจัดไป แล้วก็จะขอเอาแรมซี่กลับมาด้วยนะครับ เพราะว่าแบ็คขวาเรามีแค่ สอง คนบางทีเทนอาจจะไปเล่นกลางไม่รวมกับอาการบาดเจ็บของใครหลายๆคนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตลาดก็คือไม่มีอะไรมาก เราจะไม่ scout ใครเลย เพราะว่าเราจะใช้เซตที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับผม เท่ากับปีนี้เจเกนคอปจะไม่ทำรายการเกี่ยวกับการเงินเลยนะครับ มีแค่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะโบนัสให้นิดหน่อย ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์พิเศษนะครับผม ก็คือผมจะเล่นให้ดูทุกนัดเลยนะครับ ตั้งแต่นัดเชลซีไปยันจบเล่นทุกนัด แต่ว่าจะตัดแค่ช็อตตอนยิงเท่านั้นเองนะครับ จะไม่มีรูปแบบเกมอะไรมากมาย จะให้ดูไฮไลท์การทำประตูเฉยๆดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเชลซีนะครับ ผมได้ไปเล่น pre-season มานะครับ ทั้ง สาม เกมก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง อยู่อันดับ สอง ไปอดได้แชมป์ไปนะครับ แล้วเหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ เราจะเจอกับเชลซีแล้วก่อนที่จะเล่นนะ ผมได้เห็นข้อผิดพลาดหลายอย่าง เราจะมาจัดแผนการเล่นของเรากันก่อนนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะจัดแผนรอนะครับผม อันนี้จะเป็นชุด A ชุด A กะจะเอาชุดตัวจริงเลย ที่ดูมาเมื่อกี้นะครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมโอเค จากการเล่น pre-season สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับในชุดแรกจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยมาในเรื่องเทคนิคนะครับเราจะเป็น gegenpressing ตอนเล่นเกมรับขอหุบเข้ามา สามสิบ นะครับ drop นี่ขอสูงหน่อยสัก เจ็ดสิบสอง เลยนะครับเผื่อเช็คล้ำหน้าด้วยเอา เจ็ดสิบห้า ดีกว่าพอเรา press สำเร็จเราก็จะเอาการสวนกลับส่งบอลไวแล้วการเข้าทำที่เฉียบขาดนะครับใช้ไม่กี่จังหวะในการเข้าทำ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงในวันที่ สิบสาม สิงหานะครับ จะเป็นวันที่เชลซีพบกับ liverpool เดี๋ยวเรามาดูข่าวสารก่อนเกมกันหน่อยดีกว่า การแข่งขันระหว่างเชลซีและ liverpool จะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้ แฟนบอลเชลซีต่างหวังที่จะได้เห็นนักเตะของพวกเขาคว้าชัยชนะในนัดนี้ แต่มันไม่ได้ง่ายเลยสำหรับเชลซี เพราะว่าจะเป็นการเปิดลีกพบกับ liverpool และ liverpool ก็ต้องการชนะในนัดแรก และนี่จะเป็นหน้าตาของเชลซีนะครับ เชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวที่ต้องจับตามองก็มีอย่างสเตอร์ลิงเอ็นคุณคู่ในเกมลุกนะครับ ส่วนเกมรับก็มีดิซาซี่นะครับที่ต้องเฝ้าระวังเชลซีเล่นบอลแบบ standard นะครับ ฝั่งเชลซีเสร็จแล้วมาดูฝั่งเรากันบ้าง ตัวที่ต้องเฝ้าระวังนะครับของเราจะมองไม่เห็น แต่ว่าอันตรายทุกตัว พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเอาละครับผมเกมได้ เริ่มต้นขึ้น
Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge.
แล้ว มีเก้าสิบนาทีให้ทั้งสองทีม ได้สู้กัน
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical.
แล้วเป็นฝั่งลิเวอร์บุกต่อครับไหลมาซาร่าตัดเข้าในแล้วลอง
Jones. Salah.
ปั่นจังหวะนี้ติดเซฟเตะมุมต่อเนื่องครับซาร่ามาโยนเองแล้วได้โขกโดยลุยดีอาร์ตซ้ำได้หรือเปล่าจังหวะนี้
The save was a good one. Who can he pick out? Oh, that's not a good clearance.
โดนเคลียร์ออกมาแต่
Well, full marks to him for that header, but the goalkeeper did his job.
เสาสอง ยังมี โกนาเต้กดขวา แล้วจังหวะนี้ลิเวอร์จะสวนกลับโดย
Luis Diaz.
ลุยดีอาร์ตกระชากจังหวะ
And Liverpool exploiting the space on the flank here.
นี้ ตัดเข้าในมาโจต้าไหลออกแม็กอลิสเตอร์แล้วโรเบอร์สันขึ้นมาจบหายออก
Robertson. Well, good technique in terms of how he struck it.
ไป แล้วลิ เวอร์บุกมาอีกทีทางโรเบอร์สันตัดเข้าในมา
Encouraging move from Liverpool. Robertson must be!
หลุยดีอาร์ตปั่น
Marvellous anticipation.
โดนติดบล็อกโรเบอร์สันไหลมาหลุยดีอาร์ตตัดเข้าในแม็กอลิสเตอร์จังหวะนี้อาโนยิงโอ้โห
Diaz. A glorious chance.
ซานเชส
Oh, a smart stop.
บินไปเซฟได้ยังไง
And the danger clear.
โคตรหนึบเลยครับแล้วบุกต่อเนื่องเลยครับลิเวอร์ จังหวะนี้คือติดโจน กดขวาหายออกข้าง
Fancies a pop from here.
สนามไปอีกแล้ว
Well, I'll tell you what.
แล้วกัตโต้กระชากมาตัดเข้าในสวยแจ็คสันแจ็คสันยิงโอ้
Are they going to forge ahead?
โหจังหวะ
The goal to put them in front.
นี้เชลซีขึ้นนำ ก่อนเลยครับ
And there's a turn up for the books based on what we've seen in this game so far.
หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ขึ้น นำมาโอ้โหเจ้าบ้านได้เปรียบนะครับลิเวอร์ไปพลาดท่าดังง่ายๆเลยนะบุก ทั้งเกม
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender.
ยิงไม่ได้ แล้วมาโดนง่ายๆอย่างนี้โคตร เซ็งเลย
It just buys him that bit of time to get his Shot away. That's a really nice goal.
ยิงดีจริงครับ ต้องชมเขาเลย แล้วจะจบครึ่งแรกแล้วนะครับ
Sterling.
ครึ่งแรกจะ จบแต่ส
Sterling takes it forward.
เตอร์ลิงกระชากมากระชากแล้วสุดริมเส้น เอ้า Konate ไม่แย่งแล้วเคลียร์โอเค โอ้โหว่ากัน ใหม่ในครึ่งหลังนะ
And the first forty-five minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
ครับ พลาดไปได้ยัง ไงลูกแรกเสียดายมาก มารับชมเกมกันต่อในครึ่งหลัง กันเลย
Well, they get the ball rolling once.
Develop his career.
สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงเข้าในเอ็นคูนคู่ยิง
Opportunity.
เรียบร้อยเลยสอง
And it's gone in here.
ศูนย์โอ้โห
Just what Chelsea fans wanted to see.
เอา หน่อยดีครับลิเวอร์
Their lead extended to two goals.
นี่เป็นซีซั่นสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อป
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
นะครับ ยอม อย่างนี้เลยเห รอ
He holds off the defender.
แล้วโอ้โหสเตอร์ลิงเลี้ยงโอ Konate ความแข็งแกร่งหายไปไหน
Crossing possibilities.
สเตอร์ลิงยังคึงคึง
And still looking for space.
คึงแล้วหลุด หลุดไม่มีใครแย่โอ้โห
And he scored not once but twice. They simply cannot stop him.
ไม่มีใครแย่เลยอ่ะ
And no wonder he's enjoying himself.
ยืนดูกันทำไมวะ แล้วโดนง่ายๆ สามศูนย์ เลย
Now Mo Salah.
บุกมาทางขวาบ้างครับลิเวอร์บอลอยู่ที่ซาร่าเลี้ยง ตัดเข้าในตัดเข้าในแทงต่อมาดาวินปาดเข้ามาซา
Mo Salah.
ร่ายิงทำประตู
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
ได้แล้วครับลิเวอร์ มีอีกสองประตูที่เราต้องตามนะครับซาร่าก็ขอโทษกันไปนะครับไม่ได้ตั้งใจยิงทีมเก่าแต่เจตนาสุดๆมาดาวินนุนเยสดาวินนูนเยสยิงยัดเสาแรก
Well, what a stop it was!
Well, I have to say, that's a mag.
เซฟได้โซบอส
Substitution.
ลายกดขวาง
Let's see how it affects the match.
ดิซาซี่บล็อกไว้มาถึงโจตา กดซ้ายอีกทีโดน
Takes the shot.
เซ
Well, the keeper had a lot of ground.
ฟ แล้วโกเมสเติมขึ้นมาชิงกับโซบอสไลชิงมาสวยแล้วปาดข้างในกากโปยิงมาแล้วครับ
Gomez. Great opportunity.
สองประตูต่อสามโอ้
Oh, another goal!
โห
You just cannot keep them down, and it sets up a furious finish.
ถ้ามี เวลาอีกสัก นิดนะครับผม ว่าลูกที่สามมาแน่ liverpool ขอบสั่งลูกทีมเดิน press แต่แลกมา
Oh, that's a really good run.
ด้วยความเหนื่อยล้าแล้วสเตอร์ลิงเข้าในมาแจ็คสันกดซ้ายโอ้โห
Genuine chance.
ทิ้งห่าง
And he's on, he's on and made it a hat-trick.
ไปที่สี่สอง ดูเหมือนจะจบแล้วนะครับ liverpoor ออกมาเยือนเชลซีในนัดแรกพลาดสามแต้ม
Absolutely unplayable today. What a performance!
ชัวร์ๆแล้ว เกมนี้ปิดกล่องเลยครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนิโคลัสแจ็คสันคมมากผู้เล่นที่ เล่นดีที่สุดเรตติ้งดีที่สุดในทีมเรานะ
Well, he deserves the match ball. He was outstanding today, both with his...
ครับเป็นโจโกเมสได้เรตติ้งไป
What a performance that was.
อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ส่วนฝั่งเขาเป็นนิโคลัสแจ็คสันนะครับกดไปสามได้ เก้าจุดห้า คว้า Man of the Match ไปในนัดแรกนี่เป็นความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับมันจะทำลายความมั่นใจคุณหรือเปล่าเราต้องปรับสภาพร่างกายใหม่ดูเหมือนว่าทีมเราตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งพอเชลซีเป็นทีมที่ดีกว่าคุณในตอนนี้หรือเปล่าก็จริงๆความเชลซีตอนนี้ก็เหนือกว่าเรานะครับแล้วเราต้องเรียนรู้ในความพ่ายแพ้ครั้งนี้วันนี้เป็นความพ่ายแพ้ที่ค่อนข้างหนักทีมของคุณจะทำอะไรหลังจากนี้เราก็ต้องพยายามทำต่อไปนะครับทีมที่ดีกว่าในวันนี้ก็ได้รับชัยชนะไปเปิดมานัดแรกก็แพ้ไปซะแล้วนะครับ สี่สอง แมนยูก็ตกลงมาเป็นเพื่อนเรานะครับอยู่ที่ สิบแปด liverpoor สิบเก้า โอ้โห ไม่เป็นไรครับ นัดแรก นัดต่อไปเราจะไปเจอกับบอลมัดนะครับ บอลมัดก็ยังไม่ชนะใครมาเหมือนกันอยู่ที่ สิบห้า เอาละครับ นี่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของ liverpoor ที่จะพบกับบอลมัดในวันนี้นะครับ และเราเปิดบ้านด้วยในนัดนี้หวังว่าเราจะคว้า สาม แต้มได้นะครับ ตอนนี้ให้โจโกเมสยืนตัวจริงคู่กับ matip นะครับ เพราะว่ากองหลังคู่เราฟิตไม่เต็มร้อย เอาบาลลี่มาแทนอาโนฟิตไม่เต็มร้อยเช่นกัน เมื่อกี้โรเบอร์สันรั่วเลยเอาซิมิคาร์ดลงมาแทน กองกลาง สาม คน thiago กาเวนเบิร์ดโซบอสไลหน้า สาม คนโจต้านุนเยสซาร่าครับผมจัดไปเอาละครับ นักเตะของเราตอนนี้พร้อมที่จะลงเล่นแล้วเดินลงสู่สนามแล้วนะครับแอนฟิลด์นัดสุดท้ายไม่ใช่นัดสุดท้ายซีซั่นสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปเอาหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝั่งเขาก็เล่นเป็นรถบัสนะครับ เข้ายากมากยังเซตบอลอยู่ที่เซนเตอร์ matip ออกมาคอนเนอร์บัลลี่ต่อมา thiago thiago ไหลมาโจต้าตัดเข้าในไม่ได้โอ้โหมองมองหาเพื่อนอยู่แล้วแทงช่องออกมาโจต้าแล้วเปิด กาเฟนแบกกะชากะตัดเข้าในแล้วโซบอสยิง มาที่ thiago thiago หมุนหนึ่งทีแล้วแทงช่องจังหวะนี้นูนเยสชิงกับ matip โอ้โห matip เติมขึ้นมาแล้วลองยิงโอ้โหเรียบร้อย หนึ่งศูนย์นะครับจากโจเอล matip ที่เติมโอ้โหเติมจากสุดริมจากหลังจากหน้าบ้านเรา ขึ้นมายิงจนได้นะครับ matip อายุ สามสิบ สองปี
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
โอ้โหวิ่ง ลืมอายุไป เลย นะครับนึกว่า ช่วงพีค
And when he gets onto it, he decides to go for power.
matip บอกผมจะทำให้เต็มที่
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
ที่สุดนะครับเพื่อซีซั่น สุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปประตูแรกในซีซั่นนี้ของ matip
Here at Anfield.
แล้วจบครึ่งแรกไปนะครับ เป็น ฝั่ง liverpoor เจ้า
Certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
บ้าน เพิ่งขึ้น นำแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเอง thiago ลองกดขวาออกไป
Is not going to do Newcastle United in the last few days, but we need to talk no more or wonder about it no more because
แล้วลิ เวอร์ บุกมาครับ ไหลมาให้โซ บอส คืนกลับ มาโจต้ายิง นิ่มๆเลยสองศูนย์
just what the Liverpool fans wanted to see as they extend their lead to two goals.
โอ้ โห จากการเล่นกัน สองคนนะครับระหว่างโจต้าแล้วก็โซบอสไล แล้วทำ
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
ป ระตู ได้สวยๆ ครับ จังหวะนี้ ยิงหนีมือไปเลย
That's a clever goal.
โอ้โหเอาละครับ ครึ่งหลังมาดี
Well, no wonder he's delighted.
แล้ว Elliott ชิปมาโจนเปิดจังหวะเดียวนูนเยสโขกเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์โอ้โหจากจังหวะเปิดไปเปิดมานะครับ แล้วโอ้โหจบที่นูนเยสนั่นเอง หลายๆคนอาจรอ
Here's the replay. It all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it, which makes it a fairly simple finish in the end.
เชียร์นูนเยสนะครับ ให้ซีซั่นนี้ ยิงโหดๆ ยิงเยอะๆ แต่เจ้าตัวก็ทำผล งานได้ดีนะครับในซีซั่นนี้
It's a really good goal.
มาแล้วครับประตูแรกของเจ้าตัวในเกมแล้วก็ในซีซั่นน
So back underway, and things have changed at Craven Cottage.
ี้
Let's get the news from Alex Scott.
แล้วเคอร์ติส โจนแย่งมาดี แล้วโยนเลียดเลียดนูนเยสเข้าชาร์จโอ้โหไม่ถึงให้โจตากดขวาลูกนี้
Striker's luck from long range.
Oh, terrific.
แล้วจะจบเกมแล้วนะครับ ตอนนี้กรรมการเป่า นกหวีดจบเกม liverpoor เปิดบ้าน
And that is all for this game anyway. It goes into the books as a victory for Liverpool.
กดบอร์นมัธไป สามศูนย์ คว้าสามแต้ม แรกได้สำเร็จใน
Well, Derek, I have to say they were disappointed, but today I think we how good they can be.
ซีซั่นนี้ หวังว่าเจอร์เก้นค ล็อปจะพาทีมกลับ มาสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่
They look wrong team to me.
สอง ได้สำเร็จนะครับ Man of the Match นัดนี้ได้แก่โจเอล matip นะครับคว้าเรตติ้ง แปดจุดเก้า ดาร์วิน นูนเยส แปดจุดหก thiago แปดจุดสี่ เคอร์ติส โจน แปดจุดศูนย์ ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณเหนือกว่าทีมบอร์นมัธก็ทีมเราครองเกมได้ดีกว่า คุณพลิกสถานการณ์ยากๆแบบนี้ได้ยังไง คือจะบอกว่านักเตะของเรานะครับทำงานหนักกันทุกวันและทุกคนจริงๆ วันนี้เป็นชัยชนะที่ดีคุณพอใจไหมในวันนี้กับลูกทีม ผลงานดังกล่าวในวันนี้นะครับทำให้รู้ถึงพื้นฐานของลูกทีมของเรา ดาร์วิน นูนเยสทำประตูแรกได้สำเร็จนะครับให้ liverpoor ชนะที่ สาม ประตูต่อศูนย์มีการสัมภาษณ์โจโกเมสนะครับโกเมสเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่มีความสุขมากกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาในตอนนี้ ตอนนี้ผมกำลังเล่นได้ดีจริงๆ และสนุกกับฟุตบอลของผมที่ liverpoor เขาพูดอย่างนี้นะครับโจโกเมสเอาละครับเรามีเวลาพักหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกับนิวคาสเซิลใครยังจำได้มั่งครับช่วงต้นฤดูกาลตอนที่เราเจอกับนิวคาสเซิลมันสนุกแค่ไหนลุ้นแค่ไหนโมโหแค่ไหนนะครับเดี๋ยวนัดนี้เราจะไปทำผลงานให้ดีกันนะครับผมพวกตารางปฏิทินอะไรพวกนี้คือสมจริงหมดเลยนะครับนัดเวลาวันตรงหมดเลย ยกเว้นแต่พวก เอฟ เอ อะไรอย่างเงี้ยบางทีมอาจจะไม่ได้เข้ารอบนะครับ แต่พวกตารางวันอย่างเงี้ยเตะตรงเหมือนของจริงเป๊ะเลยนะไม่น่าเชื่อ และนี่จะเป็นโฉมหน้าและหน้าตาของฝั่งนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม ใช้เทคนิคแบบว่า Counter Attack นะครับมีจอร์ดิงตันแล้วก็แอมิลอนนะครับที่ตัวอันตรายแล้วก็อย่าลืมเขามี gordon แล้วก็อีซักอยู่ด้วยนะครับต้องเฝ้าระวังให้ดีตั้งแต่กองกลางแล้วก็กองหน้าของเขาห้าตัวนี้อันตรายหมดเลยนะครับของฝั่งนิวคาสเซิลดูฝั่งเขาแล้วก็มาดูฝั่งเราบ้างนะครับสามประสานกองกลางที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับแม็กอลิสเตอร์ thiago โซบอสไล ไม่อยากจะนึกภาพถ้าชีวิตจริงเขาได้ลงด้วยกันนะครับหน้าตาของเราก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
Stay tuned. All the action coming up next.
เอาแล้วจับมือโยนเหรียญเริ่มเกม
Adjusting to different tactics, whatever it is, they need a win here today.
จังหวะ นี้บอลอยู่ ที่เทน เทนดึงกลับมาแล้วมองหาเพื่อนข้างในโรเบอร์สันแปะมาแม็กอลิสเตอร์กด
Robertson into the
ขวานิโป๊ปเซฟไป
and that's a piece of goalkeeping you're going to see.
ได้ แล้วโซบอสไลด์ปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห การยิงลูกนิ่งของโซบอสไลน์นะครับปั่นโค้งๆย้อยเข้าสามเหลี่ยม โอ้โหยิงขนาดนี้ตัว set piece เอาไปเลยครับตัวจริง
Well, here it is again, and what a free kick this is.
ดูนะ ครับภาพช้า การยิงฟรีคิกของโซ
From that distance, he has to strike it so well.
บอสไลน์
But you do have to question the goalkeeper.
ข้ามกำแพงมาอย่าง สวยเพราะว่าโกดอน
I think he has to do better there. It's still a wonderful strike, though.
ไม่ยอม กระโดดนะครับวิ่งมาหาเราแล้วปั่น เสียบมุมเลย ประตูแรกของเจ้าตัวมาแล้วนะครับโซบอสไล ในฤดูกาลนี้ยิงจนได้แหมสามนัดที่ผ่านมาไม่ยิงครับดวลกับเทนแล้วก็ชากไม่ผ่านอ้าวผ่านเฉยมาที่อีซักกระชากไม่ผ่านโซบอ
So the forward with purpose.
สไล
And a very good challenge. Isak.
แล้วอีซักก็ยังไม่ผ่าน van dijk อยู่ดี ทิ้งยาวๆมาหาซาร่าตัดเข้าในมีโจต้าแล้วช้าโอ้โห
Promising looking ball. Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
จังหวะขึ้นนำสองศูนย์นะครับหายไปกับตา เลยโจต้าไปช้า
Fabian Schär. Joe Willock.
อ้าวแล้วเดินเพจต่อแล้วเดินเพจ ดี
All back with Liverpool now.
ปาดเข้ามาโจต้าใส่ก้อยเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์โอ้โห
Is there a way back for the opposition now?
จังหวะเดิน เพจต่อเนื่องนะครับนี่แหละ gegenpressing ของจริงนะครับ แต่ต้อง แลกด้วยความ
Well, I have to say, when you see it again, Salah does really well to make all the right decisions.
เหนื่อยล้านะ ครับ เรา ต้องหานักเตะ ที่ทดแทนตำแหน่งได้ ทุกตำแหน่ง
The pass is absolutely perfect, and then what a finish.
แล้วไซก้อยอย่างสวยนะ พลิกมาแล้วไซ
That's been hit with such power and pace.
เลย
The keeper has no time to react.
เชื่อว่าหลายๆคนของ liverpoor นะครับแฟนหงน่าจะสะใจนัดนี้ไม่น้อยอ้าวอ้าวแล้วอยู่ดีหลุดแล้วชิปออกไปเองโอ้โหเกือบโดน
Isak. Real chance. Chipping it. Not going for the chip, had the confidence. Well, maybe a good position from which to counter.
แล้วแม็กอลิสเตอร์ทิ้งยาวๆมาให้อาโน
They need to get bodies back.
อาโนมองหากักโปแล้ว โดนเคลียร์ออกมาโซบอสไลน์ตั้งมาซาร่าปั่น
Oh, that's not a good clearance. Salah.
ลูกนี้มีแฮนด์บอลนะ
That was going in. And the referee's verdict is penalty kick.
ครับผมโอ้โห ได้จุดโทษก่อนจบครึ่งแรกนะครับจะทิ้งห่างไปที่สามประตูต่อศูนย์หรือเปล่า คนสังหารจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากโมฮัมเหม็ดซาร่าลูก
An opportunity for three nil.
นี้ขอ คมคมโอ้โห คมกริบเลย
Well, that's a sad end to the attack.
โดนเซ ฟ
It's a lovely ball.
บอลมาถึงซาร่าโล่งๆคนเดียวไหลออกมาโจต้าทิ้งออกไปซาร่าแล้ว
Jota.
ต่อคืนกลับมาอา
Here's Salah.
โนเปิดจังหวะเดียว
Fine cross into the middle.
แล้วจังหวะนี้นิว คาสเซิลขึ้นมานะครับนิวคาส
Fabian Schär.
เซิล
A chance to whip it in.
โยนมาไม่ ผ่าน van dijk อยู่ดี
They dealt with that ball comfortably.
แล้วสกัดมาดีถึงโจต้าเก็บได้กา
What was the chance they could get caught out on the break here?
ชากยาวๆคนเดียวซาร่าซาร่าคนเดียว
A real opening now.
คน เดียวแล้วยิงโอ้โห
Oh, but denied. Can he deliver it with accuracy?
ซาร่า โยนมาเคอร์ติโจนมงชันแลบมาถึงนูนเยสแย่งแย่งมาได้ถึงอาโนกด
Alexander Arnold,
ขวา
and saved by the keeper.
ความขยันของนูนเยสนะครับนูนเยสพักมาถึง
Well, just to point you in the right direction, we have more live action from the Premier League.
โจแล้ว แทงมา หานู
Hang on, Derek, it's a chance here.
เยสยังจำได้หรือเปล่านิวคาสเซิลว่าใครทำให้ liverpoor เก็บสามแต้มได้ในวันนั้นดาร์วินนูนเยส ต้องชมเคอร์ติโจนจริงๆ
And just look how quickly they break forward once they win the ball back.
นะ ตอน แรกคิดว่าจะไม่ทัน
And when he gets onto it, he decides to go for power.
แล้วแต่ว่า เพราะว่าดาร์วินนู นเยสเขาชิ่งเบาไป
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
หน่อยแต่โจนยังตามมา เก็บได้แล้วยิงไปมุมที่แบบเหมือนของจริงด้วยดิ
Well, he knows his team haven't been good enough in this game, but how does he...
ประเด็น <laughs> โคตรสะใจเลย ครับ แล้วในที่สุด
Down as a Liverpool victory.
กรรมการก็เป่านกหวีด ที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ
Well, they were good today. Some of their passing football was excellent,
ทำให้ liverpoor กลับ มา
but they do need to show a bit more consistency.
คว้าสามแต้มได้สำเร็จ
Can they now keep it going?
โอ้โหตอน นี้ liverpoor มีหกคะแนนแล้วนะครับผม
That's the big question.
โอ้ เป็นเดือน ที่เริ่มต้น
Well, there's a good reason why we're highlighting him.
ได้เหมือนจะ แย่นะครับ แต่สุดท้าย
Really dominant in attack in this game, Stuart.
กลับมา เข้าลู่เข้า ฟอร์มได้ไว มาก ๆนูนเยสก็เป็นประตูที่
Well, I thought he was excellent. Not only did he score a good goal, but his general
สอง ของเจ้าตัวแล้ว นะครับ Man of the Match ในวันนี้ได้แก่โซบอสไลน์นะครับ แปดจุดสาม รองลงมา Alisson แปดจุดสอง แสดงว่าเซฟเยอะ ยิงตรงกรอบทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ เซฟได้ ห้า ครั้งเลย clean sheet สวยๆ คุณทำอะไรมา ทำไมได้รับชัยชนะที่ง่ายดายอย่างนี้ การป้องกันของเราในวันนี้มีผลต่อเกมในวันนี้ด้วย นั่นเป็นเกมที่คุณรู้สึกควบคุมได้มาตลอดเลยเหรอ มันต้องเป็นวันของเราจริงๆในวันนี้ หลังจากผ่านนิวคาสเซิลมา ก็ใกล้จะถึงช่วงตลาดกำลังจะปิดตัวลงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อใครขายใครเด็ดขาด แล้วมาในเดือนถัดไปนะครับ ในเดือนกันยายนเจอแอสตันวิลล่าวูฟลาชอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เวสต์แฮมบาร์นลีย์เป็นบอลถ้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เอฟ เอ แล้วในวันที่ สามสิบ เจอกับสเปอร์นะครับ สเปอร์ก็เป็นนัดที่เจ็บแสบเหมือนกันนะ โคตรน่าโดนเลยสเปอร์ เอาคืนหน่อย โอเคนะครับสำหรับซีรีส์อำลาเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็หวังว่าแฟนหงหลายๆท่านนะครับ จะมาดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ ให้จบ liverpoor ด้วย สี่ แชมป์นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แชมป์ ยู ซี แอล ก็ตาม แต่จะเป็นแชมป์ยูโรป้า liverpoor ก็ไม่เคยได้มาในยุคเจอร์เก้นคล็อปเช่นกันนะครับ เราลงมาเพื่อเอา สี่ แชมป์ในซีรีส์นี้นะครับ ตอนนี้เวลาความสนุกของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ศูนย์สลาย บ๊ายบาย ปิ้ว